สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมกับวันที่ยี่สิบสี่เดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับตรงวันศุกร์นะครับผม ก็มีแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับเป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ก่อนจะเข้าไปบนแนวทางตัวเลขนะครับผมก็ ฝากคำเตือนมาน้ำนะครับผม ขอฝากคำเตือนมาด้วยนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปบนแนวทางตัวเลขของมื้อนี้นะครับผมก็ มาเบิ่ง สรุปนะครับสรุปงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออก สองห้าสาม เจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับสองห้าสามเจ็ดหนึ่งศูนย์ข้างบนออกเจ็ดหนึ่งศูนย์ ข้างล่างออกเจ็ดสามนะครับ แต่ของเรา ของสปป.ลาวนะครับก็เป็นสองห้านะครับสองห้านะครับตัวนี้ครับ ข้างล่างนะครับเสริมสองห้านะครับผม ส่วน เลขในตารางนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ แตกสามตัวเลยพี่น้องแตกสามตัวแล้วนะครับ ทะแย้งนะครับแตกนักทะแย้งนะครับงวดนี้นะครับ ก็เจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับนะครับเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับผม ของ ออกหนึ่งศูนย์นะครับเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับสองตัวก็หนึ่งศูนย์นะครับผมส่วน สองตัวล่างนะครับ ไม่เข้านะครับไม่เข้า ออกสามเจ็ดนะครับให้สองเจ็ดนะครับผม ออกเข้านะครับส่วนของสปป.ลาวครับสองห้านะครับเข้าสองห้านะครับผม ส่วนตัวรูดวิ่งนะครับรูดวิ่งก็ ให้สี่กับเจ็ดนะครับ ให้สี่กับเจ็ดก็เข้าที่เจ็ดนะครับผมเข้าที่เจ็ดนะครับ เข้าที่เจ็ดนะครับผม ส่วนจับคู่บ่เข้านะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับผม สองศูนย์กอกหนึ่งศูนย์นะครับ สองเจ็ดกอกสามเจ็ดนะครับผมก็ เฉียดไปแต้มเดียวนะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อยงวดนี้ก็มาอีกตามเคยนะครับ มาอีกตามเคยสี่เจ็ดศูนย์นะครับให้สี่เจ็ดศูนย์เข้าที่เจ็ดนะครับผม เข้าที่เจ็ดนะครับ ก็ถือว่า เลขวันนี้ก็เข้าเฉพาะ เลขวิ่งกับหลักร้อยนะครับ เลขวิ่งกับหลักร้อยนะครับผม สามตัวในตารางนะครับ อ่ะถ้าฝากประชาสัมพันธ์นะครับใครอยากจะเข้ากลุ่มนะครับ ใครอยากจะเข้ากลุ่มนะครับผม นี่ครับใครอยากเข้ากลุ่มนะครับผมเข้ามาได้นะครับผม เข้ากลุ่มฟรีนะครับแบ่งปันน้ำใจกันนะครับผมสำหรับ ลาวแล้วก็ฮานอยนะครับเป็นกลุ่มของลาวและฮานอยนะครับผม เข้าฟรีนะครับ ก็ฮานอยในเขาซุมือนะครับให้น้อยเขาซุมือเดือนนึงก็ผิดประมาณสองมือหรือสามมือครับประมาณนี้ครับ หนึ่งเดือนนี้ก็ผิดไปสองมือนะครับ เพิ่งผิดไปสองมือเองนะครับผม นี่ก็วันที่ยี่สิบ สามยี่สิบสามแล้วนะครับเพิ่งผิดไปสองวันเองนะครับ อ่ะใครอยากเข้ากลุ่มก็ ทักแชทอะไรเข้ามานะครับทักแชท add ไลน์มานะครับผม บอกว่าเข้ากลุ่มด้วยนะครับ ส่วนเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าหนึ่งแปดเก้าศูนย์สองหนึ่งห้าหนึ่งนะครับผมเอา ใครอยากเข้ากลุ่มก็ทักแชทอะไรมาครับผม อ่ะมาเบิ่งกันต่อครับสำหรับ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่นะครับผม เอาละครับเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผมลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบสี่นี้นะครับ ก็ เดือนห้าปีหกเจ็ดนี่นะครับผม ตัวรูดนะครับตัวรูดก็ แปดกับเก้านะครับส่วนในตารางนะครับตัวรางในตารางก็ เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง หก ห้า สามนะครับเก้า แปด เจ็ด หนึ่ง หก ห้า สามนะครับ หนึ่งในตารางนะครับผมส่วน ตัวที่คิดว่าน่าจะเข้าวินก็มีแปด หนึ่ง ห้า สามนะครับแปด หนึ่ง ห้า สามนะครับผม ตัวรูดแปด เก้านะครับแปด เก้าน่าจะเป็น คิดว่าน่าจะมาก็คงจะเป็นล่างนะครับ จับคู่แปด ห้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง สาม แปด เจ็ดนะครับ ตัวที่เน้นนะครับผมคือแปดห้า แปดห้า แปดสี่ ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสามนะครับ ส่วน ส่วน เลขสามตัวนะครับเลขสามตัวก็หนึ่งห้าสาม สามหนึ่งห้า แล้วก็สี่ตัวก็มีหางหนึ่งแปดสามห้าหนึ่งนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับผมก็หนึ่งสามห้านะครับหนึ่งสามห้า เน้นที่หนึ่งเออเน้นที่สามนะครับเน้นที่สาม นะครับผม แต่วันหนึ่งกับหากับมิสิทธิ์มาไหนกันนะครับ แล้วแต่ผู้มักนะครับผมแล้วแต่ผู้มักนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางของ งวดประจำวันที่ยี่สิบสี่นี้นะครับของมื้อนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมไป มักไผชอบนะครับ ไปมักไผชอบก็จัดได้นะครับผมบ่มักกะเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับผม ทำมาเป็นขึ้นมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับ นะไป มักไผชอบก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดติดตามลาวพัฒนาไว้ด้วยนะครับเออ ช่องทั้งช่องนะครับ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ มีลาวมี รัฐบาลไทยนะครับสำหรับช่องนี้นะครับผม อ่าก็ฝากครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้โชคให้หมานร่ำรวยทุกคนนะครับ ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับ เงินไหลกองทองไหลเข่านะครับผมก็ เดินทางมาใส่มาใส่ก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ